ไหมลายเกสรค่ะนี่เลยค่ะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ สนใจนะคะสั่งสั่งนำไปตัดนะคะเป็นผ้าถุงเนาะสวมใส่กับเสื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายนะคะที่เป็นสีขาวสีเทานะคะนี่เลยค่ะแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะผ้าไหมนะคะผ้าไหมมัดหมี่ผ้าไหมมัดหมี่ลายเกสรนะคะผ้าไหมนะคะผ้าไหมทอเครื่องสามตะกอนะคะคุณลูกค้าขาสีแดงนะคะสีแดงสีม่วงเนาะ สีชมพูบานเย็นสีน้ำเงินนะคะสีน้ำตาลนะและอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูกลีบบัวนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทนะคะช่วงนี้นะคะโปรโมชั่นของแถมก็จะเป็นนะคะผ้าพันคอขาวม้านะคะผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนุ่มๆนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะเนาะจัดโปรโมชั่นร่วมเลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดหรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้เพิ่มเพิ่มได้หมายเลขเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ ผ้าไหมลายโคมไฟนะคะผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสวยๆนะคะสีน้ำตาลนะคะสีเหลืองทองสีส้มอิฐนะคะรวมไปถึงนะคะนี่เลยค่ะมีสีม่วงด้วยนะสีแดงนะคะสีเขียวสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีชมพูบานเย็นจ้านี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้านะนี่นุ่งกำลังปรับมุมให้ดูเห็นสีชัดๆนี่วันนี้โอเคอันนี้สีสวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยเป็นตามที่เราเห็นกันอยู่ด้วยกันตอนนี้เลยนะคะสีน้ำตาลสีเหลืองทองสีส้มอิฐนะคะสีม่วงนะคะสีเขียวอ่านี่สีแดงค่ะสีเขียวนะคะสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูบานเย็นจ้าคุณลูกค้ารับผืนไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะคะบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้า ผ้าไหมมัดหมี่ลายดอกแก้วค่ะสีน้ำเงินนะคะสีม่วงสีเขียวสีเหลืองทองสีฟ้าน้ำทะเลนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทนะคะช่วงนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษร่วมนะคะกับผ้าพันคอขาวม้าหมักโคลนนะคะแถมฟรีหนึ่งผืนนะคะมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไหมนี่เลยค่ะไปตัดผ้าถุงเตรียมไว้เลยนะเดี๋ยวก็จะเป็นเทศกาลต่อไปก็จะเป็นงานบุญพเวทนะคะของที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะรวมไปถึงนี่เลยเทศกาลสงกรานต์ค่ะตัดผ้าถุงผ้าไทยนะคะไว้ใส่เนาะสวมใส่นะคะไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะรวมไปถึงนะคะเทศกาลงานบุญต่างๆก็ฝากด้วยนะคะฝากผลิตภัณฑ์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้า